สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หมูสามชั้นผัก กระหล่ำนะคะ ผักบรอกโคลีค่ะ หรือว่าเขาเรียกอะไรบรอกโคลีเนาะ ใช่ค่ะ หมูสามชั้นผัดบรอกโคลีนะคะ เพิ่งเสร็จเลยค่ะร้อนๆนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ ถ้วยใหญ่ปานนี้ค่ะ กินทั้งตำบลค่ะ เจ๊ไก่ไม่ได้โชว์ตอนผัดนะคะ โชว์ให้เห็นตอนเสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ใส่แครอทนะคะ หมูสามชั้นผัดบรอกโคลีใส่แครอทค่ะ